โอ้ มาชมหมอก ว่าสิมาชมหมอกเขาค้อ มื้อนี้ลมบ่มีหมอก แต่ว่าวิวสวยๆ พี่น้อง
ยังไม่ได้ฝันครับ ไว้ก่อน ไว้ก่อน
เขาค้อ คนหลายคือเก่า หมอกบ่มี แต่ว่าก็วิวสวยพี่น้อง แตงไทย แตงไทย <laughs> แตงไทย เออ แตงไทย เอ้ย พอใจหลายอีหล่า อีหล่าพอใจหลาย มาชมหมอก บ่มีหมอกดอกมื้อนี้ แต่ว่าวิวสวยๆ พี่น้องพุ้นน่ะ
มาชมหมอก
สวยจังเลยวิว
เขาค้อนะครับ ลานชมหมอกเขาค้อ